โอ้แสบตา ส้มเยอะมาก ส้มสดๆไหมจ๊ะ
และนี่ก็คือทริปเที่ยวเชียงใหม่ไปเชียงดาวดอยอ่างขาง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FIATTA Story
สวัสดีเจ้าคนเชียงใหม่
เราก็บอกไว้ตั้งแต่เขาหูอะไรเงี้ยเต็มรถไปหมด
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเช็คอินอยู่นะคะทุกคนแล้วเขาก็มีแบบพวกขนมไทย service อุ้ย packaging แบบนี้
มัน
น่ารักอันนี้ขนมอะไรเอ่ย
ขนมขนมชั้น
ไม่ใช่ ขนมเธออะไรคะขนมชั้นจ้ะ
ขนมชั้น
อุ้ยขนมใส่ไส้ค่ะ
วันนี้นะครับเราก็มาพักกันที่โรงแรมมูดนิมมานเชียงใหม่นะครับ อยากจะบอกว่าโรงแรมน่ารักมาก เตรียมขนมหวานอาหารไทยกาแฟน้ำดื่มให้พร้อม โรงแรมมีการตกแต่งแบบน่ารักสวยงามสไตล์มินิมอลมากเลยนะครับ ช่วงเราไปก็เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสพอดีด้วย
ครับ อ้าวไม่ใช่
เอาไม่ใช่
ติดไปเรื่อยอ่ะ
เออ กว้างมาก
เขาก็จะมีชุด อันนี้ให้ด้วยนะ แล้วก็มีตู้เย็น แหมไม่มีอะไรเลย สวัสดีครับ เฟต้าครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่เชียงใหม่เรียบร้อยแล้วอยู่ที่ห้องพักนะครับ ก็เดี๋ยวพักสัก สามสิบนาที เดี๋ยวตอนเย็นเราจะออกไปหาอะไรกินนะครับ
Run.
ก็ตอนนี้เรามาถึงร้านข้าวแล้วนะครับ ชื่อร้านว่า On the Rock ที่เชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ร้านนี้เป็นยังไงเนาะ โอเคปะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู โอ้มีพระจันทร์ด้วย เนย พระจันทร์ เห็นไหม สวยมากเลยครับ
ดีมากบรรยากาศดีมากอากาศเริ่มเย็นแล้ว
สวยมากเลยอ่ะ
ชอบไหม
ชอบบรรยากาศเลยล่ำเลยไหล
น่าจะอร่อยนะ เอาแสบตา ก็กลับมาถึงที่พักแล้วนะครับ ก็หลังจากกลับมาจากร้านอาหารก็ร้านอาหารอร่อยมากนะครับ อร่อยจริงๆ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะนอนแล้วนะครับ ก็พรุ่งนี้เราจะเดินทางไปที่เชียงดาวนะครับ ไปทำกิจกรรมที่เชียงดาวกัน แต่ยังไม่บอกว่าจะเป็นอะไรติดตามดูนะครับ โอเค คืนนี้ฝันดี บ๊ายบาย
Run.
แล้วก็ตื่นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปหาของกินนะครับ ไปหาร้านข้าวกิน แล้วก็จะยิงตรงไปที่เชียงดาวเลยนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ ข้าวซอย เอ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เฮือนม่วนใจ นะคะ นี่นะคะ เซตแรกที่เราสั่งมาจะเป็นเซตออเดิร์ฟเมืองนะคะ ซึ่งก็จะมี แหนม แหนมหมูทอด
เนี่ย
น้ำ น้ำพริกอ่อง
ข้างล่างเป็นอะไร
นั่นหมูทอดค่ะ
หมูทอด
ข้างล่างเป็นไส้อั่ว
เริ่มจากอะไรดี น้องเฟียส
น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่อง นี่นะคะ
ชิมอะไรไส้อั่ว
หล่อล้ำ
นี่นี่มึงอินเสิร์ตอาหารก่อน
อืมอร่อยมากเลย มาอีกละ
ตามขนมนะครับตามมะเขือ
ตำมะหนุนตำปะเกีย พี่ใหม่ อ่ะ
แล้วค่อยย้าย
เอาไว้ของพี่
อันนี้ฮังเลนะคะ
ฮะ
อร่อย
ดี
อันนี้ตำขนุนนะครับ
ใช่ ที่
อืมอร่อยมาก
บัญชี
แล้วที่ก็เป็นขนมหวานนะครับ ก็สั่งกล้วยบดชีมา อันนั้นอะไรอันนั้นอะไร
ชิกวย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  ชิกวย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 
กล้วยบดชี
อืม
ยังไม่ได้กินไหม
อืม
อืมอร่อยกว่านี้อร่อยกว่านี้อืม
อืม อร่อยมาก ไม่เคยกินกล้วยบวชชีที่เป็นกล้วยบวชชีมาก่อนเลยอืม
จริงปะเนี่ย
ไม่เชื่อใช่ไหม
อืม
ชิม
มันจริง ชิม อืม อร่อย
หนาวมากเลยทุกคน เชียงดาว โอ้ย ดูลม โอ้ย หิมะก็ นี่ขนลุกหรือว่า
คน
เป็นอยู่แล้ว
คนลุก
อ๋อขนลุก เดี๋ยวไปติดต่อห้องพักก่อน มีสองชั้น ว้าว เตียงใหญ่อยู่นะข้างบนอ่ะ
ที่พักของเราในวันนี้นะครับ เราก็นอนที่ Mountain View เชียงดาวนะครับ บรรยากาศดีมาก เปิดออกมาจากหลังห้องก็จะมองเห็นดอยหลวงเชียงดาวเลยนะครับ
ก็โอเค เราพร้อมแล้วแต่งตัวเรียบร้อย เราจะไปคอนเสิร์ตที่เชียงดาวนะครับ เป็นแคมปิ้ง เล็กๆของศิลปินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสนุกแค่ไหนนะครับ ประมาณกี่องศาวะ สิบ สิบสองอะ สิบสอง สิบสององศา
โอ้สิบสองนี่ค่ะเกาหลีเลยนะ ที่หนาวมากมากมากอ่ะ
สิบสององศาได้อยู่นะ มาด้วยอ่ะ
หนาวหนาวสิบสองไม่ไหวจริง
สั่งน้ำตกหมู
สั่งอะไรกันนะ
สั่งยำวุ้นเส้น แล้วก็มีอะไรนะ หมูย่าง
หมูย่าง ก็คือตอนนี้เราก็มาอยู่ที่งานคอนเสิร์ตนะครับของที่เชียงดาว อันนี้ร้านพักควาปะ น่าจะขายเนื้อนะครับ แล้วก็นี้เป็นลูกชิ้นทอด ตอนนี้ก็ซื้ออาหารเสร็จแล้วนะครับ น่ากินมากเลย น่ากินไหมเนย ส่วนเราก็เป็นคนช่วยเขาเหมือนกันนะ ช่วยถือ ช่วยถืออาวุธนะครับ
ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าดอยหลวงเชียงดาวบรรยากาศเช้าๆเนี่ยหนาวจับใจจริงๆเลยนะครับ ตื่นมาพร้อมกับวิวหมอกมองไปเห็นดอยหลวงเชียงดาวอยู่ข้างหน้าเนี่ยชื่นใจมากเลยนะครับ ต่อจากนี้นะครับเราก็จะเดินทางขึ้นไปที่ดอยอ่างขางแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินทางจากเชียงดาวไปถึงดอยอ่างขางประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ
ถึงแล้วทุกคนดอยอ่างขาง ตอนนี้ที่เราอยู่เนี่ยอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบ องศา ตอนนี้เป็นเวลาอ่าสี่โมงเย็นนะครับ
กูคิดในใจเสมอว่ากูเซ็กซี่ พอได้รูปมาเหมือนง่วงนอนเนาะคิดแบบ
ภาพที่คิดกับภาพที่ได้
สวน แปดสิบ สถานีเกษตรหลวงดอยอ่างขาง ที่นี่อากาศดีมากเลยนะครับ และก็เย็นตลอดทั้งปีเลย แต่เป็นที่น่าเสียดายนะครับ เพราะช่วงที่เรามาดอกซากุระเมืองไทยยังไม่ออก หลังจากนี้เราก็จะเตรียมตัวลงจากดอยอ่างขางแล้วนะครับ แต่ว่าทางขึ้นดอยอ่างขางนั้นเราแอบเห็นสวนส้มด้วยแหละ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สวนส้ม เดี๋ยวเราไปเก็บส้มกันดีกว่า เอาตะกร้าด้วยเหรอ กรรไกรด้วย ครับ ขอบคุณครับ ตัดส้มเพลินเลย เราได้ส้มมาเยอะอยู่นะครับ ส้มสดๆไหมจ๋า
อยู่ไหนเจ้า
อืมส้มสดมาก อร่อย ส้มสด ส้มเยอะมาก ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะเดินทางกลับที่กรุงเทพแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Fiesta ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย